เธอทำสัญญาซื้อขายบ้าบออะไรของเธอเนี่ย ถึงได้มาขอเบิกงบจากบริษัทเนี่ยตั้งแสนหนึ่ง
ผู้จัดการคะ ลูกค้ารายเนี่ยตกลงเซ็นสัญญากับเรามูลค่า สิบสอง ล้านเลยนะคะ ฉันว่าเราควรจะให้อะไรลูกค้ากลับไปบ้าง อย่างเช่นทริปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะ จะได้ทำให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างนะคะคุณเฟิร์ส คุณธันวาเขาจะเข้ามาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ฉันให้เธอไปขายงาน ไม่ใช่ให้เธอมาเบิกงบใช้จ่ายทำอะไรไร้สาระแบบนี้ เลิกความคิดบ้าๆและอย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะ ส่วนลูกค้ารายนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ออกไปได้แล้ว
ไอ้ เธอจะปล่อยลูกค้าคนนั้นไปจริงๆหรอ ฉันเสียดายแทนเธอจังเลยอะในค่าคอมตั้งห้าหมื่นเลยนะ
ฉันก็เสียดายเหมือนกันน่ะ แต่จะทำไงได้อะ
โอ้ย คุณเฟิร์สนี่ก็จริงๆเลยอะ คิดว่าตัวเองเป็นญาติกับท่านประธานแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรอ แล้วอีกอย่างนะ เพิ่งจะได้มาทำงาน ก็ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการซะละ ฉันว่าเธออะเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการมากกว่า เพราะว่าเธอทำงานกับคุณเตยมาตั้งนานอะ
ไอ้ เดี๋ยวเธอรีบไปหาคุณธันวานะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
แต่ท่านประธานคะ คือ
เธอติดใจเรื่องเฟิร์สอยู่ใช่ไหม เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันอนุมัติงบที่เธอต้องเบิกเรียบร้อยแล้ว ขอแค่เธอช่วยไปพบคุณธันวา นะไอซ์ ถ้าเธอทำให้คุณธันวาเซ็นสัญญาได้อะฉันจะเพิ่มค่าคอมมิชชั่นให้เธอสองเท่าเลย
ฮะ คุณธันวาเขาทานมังสวิรัตินี่ ทำไมถึงพาเขาไปร้านนี้อะ แย่แล้ว คุณธันวาคะ ทางเราต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พาคุณธันวามาร้านอาหารที่มีเนื้อสัตว์แบบเนี้ยค่ะ
นี่ไอ้ คุณธันวาเขาไม่ถือสาอะไรหรอกนะ เซ็นสัญญาให้พวกเราก่อนสิคะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
นี่คุณเฟิร์สที่ลูกน้องคุณพูดเนี่ยหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละครับคุณธันวาผมว่าเราเสียเวลากันมามากพอแล้วรีบๆเซ็นนะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะบริการอาหารและเครื่องดื่มให้เอง
บริษัทพวกคุณนี่มันสุดยอดมากเลยนะ พวกคุณคิดว่าผมสนใจอาหารที่พวกคุณหามาประเคนให้เหรอ อยากจะบริการผมทั้งที แต่นัดผมมาร้านที่มีเนื้อสัตว์ทั้งๆที่รู้ว่าผมไม่ทานเนื้อสัตว์ แถมยังพูดจาดูถูกผม ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าบริษัทคุณเนี่ยพูดจากับลูกค้าแบบนี้เหรอ
คุณธันวาคะ คุณธันวา
ตอนแรกเนี่ย ผมกะจะไม่เซ็นสัญญาคุณแล้วนะคุณไนท์ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณคอยตามตื้อ จนผมใจอ่อน เห็นถึงความพยายามของคุณ
ทางเราต้องขอโทษคุณธันวามากๆเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วฉันก็ต้องขอบคุณคุณธันวามากเลยนะคะ ที่ไว้ใจเป็นลูกค้าซื้อขายกับเราอ่ะ อีกอย่างคุณธันวาเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องยอผมขนาดนั้นก็ได้ มาไหนครับสัญญา
นี่ค่ะ
นี่คุณไนท์ ผมชอบการทำงานของคุณมากเลยนะ คุณไนท์ คุณสนใจมาทำงานกับผมไหม เรื่องเงินเดือน ผมจะเพิ่มให้คุณเป็นสองเท่า ส่วนเรื่องค่าคอมเนี่ย ผมจะเพิ่มให้คุณเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ขอบคุณนะคะคุณธันวา ขอบคุณโอกาสที่คุณให้ฉันมากเลยค่ะ แต่
เอานะ คุณไม่ต้องรีบตอบผมก็ได้ กลับไปคิดดูก่อนนะ
ค่ะ ท่านประธานคะ ในเมื่อฉันทำให้คุณธันวายอมเซ็นสัญญากับเราได้แล้ว เรื่องค่าคอมมิชชั่นของฉันยังจะได้อยู่ใช่ไหมคะ เอ่อ ท่านประธานคะ ฉันว่าพนักงานของเราบางคนเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงวิธีการเจรจากับลูกค้าหน่อยนะคะ ครั้งก่อนน่ะลูกค้าไม่พอใจมากจนเกือบจะไม่เซ็นสัญญากับเราแล้วค่ะ
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากนะ เธอไปทำงานของเธอต่อเถอะ
ค่ะ
นี่เตย พี่ว่าเยไอซ์เนี่ยมันเอาใหญ่แล้วนะ แค่ทำให้คุณธันวาเขาเซ็นสัญญากับทางเราได้เนี่ย ก็กล้ามาสั่งเตยทำนั่นทำนี่แล้ว พี่ว่าเตยต้องสั่งสอนมันซะบ้างนะ มันจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
แล้วถ้าเป็นพี่ พี่จะสั่งสอนยายเด็กนั่นยังไง
พี่ก็จะ
ท่านประธานคะ ทำไมเดือนนี้ฉันไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นล่ะคะ แล้วไหนเงินเดือนฉันจะได้แค่ห้าพันอีกอะมันหมายความว่ายังไงคะท่านประธาน ไหนท่านประธานรับปากฉันว่า
ใจเย็นๆนะไอซ์เธอทำงานกับฉันมาตั้งหลายปีอ่ะเธอก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันเป็นคนยังไง เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องนั้นน่ะฉันจัดการให้
นี่ไอซ์ นี่มันก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่คุณเตยบอกว่าจะเคลียร์เรื่องค่าคอมให้เธออะ ทำไมมันดูเงียบๆจังเลยอะ อย่าบอกนะ ว่าจะหลอกใช้ทำงานฟรีๆเนี่ย
ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ ตอนนี้บริษัทของเราเนี่ย เกิดวิกฤตทางการเงินอย่างหนัก จำเป็นจะต้องลดพนักงานลง เดี๋ยวฉันจะประกาศชื่อคนที่โดนไล่ออก รายชื่อพนักงานที่โดนไล่ออกก็คือ คุณชุติการ คุณถูกไล่ออก
มีใครบอกฉันได้บ้าง ว่าทำไมบริษัทของฉันถึงขาดทุนตั้งสิบล้าน
เออเตย พี่ว่าช่วงเนี้ยดวงเตยน่าจะตกนะ ทำให้บริษัทขาดทุนซะขนาดเนี้ย พี่ว่าเตยไปทำบุญบ้างนะ
ฉันว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ เผื่อยอดขายเราจะได้ดีขึ้น ยอดจะได้ปังๆไงคะ
หุบปากของเธอไปเลยนะ ซื่อบื้อจริงๆเลย คิดมาได้ยังไงเนี่ยฉันไปทำบุญเนี่ยนะ โอ๊ยอยากจะบ้า สมองมีแค่นี้หรือไง
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณเตย พวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
หุบปาก ตั้งแต่ที่เธอมาทำงานในฝ่ายการตลาดของฉันเนี่ย บริษัทฉันก็แย่ลงแย่ลงทุกวัน ฉันไม่ไล่เธอออกก็ดีขนาดไหนแล้ว
เอา ได้ไงอะเตย จะมาโทษพี่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ
ออกไป พวกเธอสองคนน่ะออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ไป
คุณเตยคะ ดูจากงบกระแสเงินสดของบริษัทแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยบริษัทเราเหลือเงินน้อยมากเลยนะคะ สภาพคล่องอ่ะก็แย่มากเลยค่ะ ตอนเนี้ยบริษัทเราไม่มีเงินใช้หนี้ธนาคารแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มีหวังบริษัทเราล้มละลายได้นะคะท่านประธาน
โอ๊ย ฉันรู้แล้วนะ
นี่ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณโมด
เช่นกันครับ
คุณไนท์ คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะ ปิดยอดขายลูกค้าได้ตั้งหลายราย อีกหน่อย JPC Group ของเราเนี่ยต้องเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอน
ท่านประธานก็ชมฉันเกินไปค่ะ เป็นเพราะว่าพวกเราทำงานเป็นทีมต่างหากเหรอคะ
คุณนี่ก็ถ่อมตัวจริงๆเลยนะ ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆ เออ คุณจำบริษัทเดิมที่คุณเคยทำได้ไหม
จำได้สิคะ ทำไมเหรอคะท่านประธาน
ก็ตอนนี้บริษัทเขากำลังจะล้มละลาย และที่สำคัญนะ เขามาขอให้บริษัทเราร่วมหุ้นด้วย ฉันว่า ได้เวลาที่คุณต้องไปเอาคืนพวกเขาแล้วนะ
ได้ค่ะ ท่านประธาน
ไอ้เข้ามาที่นี่ได้ไง
ก็ฉันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ JPC Group ทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ล่ะ แล้วที่สำคัญนะ ฉันได้รับมอบหมายจากท่านประธาน ให้มาเจรจากับพวกคุณไง ยื่นข้อเสนอของพวกคุณมาสิคะ
เออ คือ บริษัท พี เอส ของเรา เออ
พอได้แล้วหลิงนั่งลงเลย คุณเฟิร์สช่วยนำเสนอแทนสิคะ
เออทางบริษัทของเราเนี่ย เตรียมเอกสารไว้ให้คุณชุดหนึ่งครับ สำหรับ โครงการนี้ครับ
พอได้แล้ว ฉันไม่อยากฟังแล้ว นี่คุณนำเสนออะไรของคุณกันเนี่ยฮะ ไม่ได้เรื่องจริงเลย
ใจเย็นๆก่อนนะไอ้ไม่เห็นต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยอะยังไงเราก็คนกันเองแท้ๆอะ เธอจำไม่ได้เหรอตอนที่เธอเรียนจบใหม่ๆอะฉันน่ะเป็นคนแรกเลยนะที่รับเธอเข้าทำงานอะ นี่ถ้าเธอไม่ได้ประสบการณ์จากบริษัทของฉันนะเธอคงไม่มีทุกวันนี้หรอกอย่าลืมสิ
ฉันไม่ลืมแน่นอนค่ะ ที่พวกคุณเคยไล่ฉันออกแบบไร้เหตุผลไงคะ
เอ๊ะเปล่านะฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นฉันหมายถึงว่าให้เธอคิดถึงสิ่งดีๆที่เธอได้รับจากบริษัทของฉันน่ะ
คุณเนี่ยยังนิสัยเหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบทวงบุญคุณ พูดให้ตัวเองดูดี เหมือนว่าเป็นผู้มีพระคุณ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็แค่หลอกใช้ฉัน เอาเปรียบฉันสารพัด แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไอ้ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ
ฉันจะบอกอะไรพวกคุณให้นะคะ โครงการของพวกคุณเนี่ยมันห่วยมาก ถ้าคุณอยากจะให้ฉันร่วมลงทุนด้วยเนี่ย ก็กลับไปทำมาใหม่ซะ แล้วก็กลับไปพัฒนาความรู้ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะคงไม่มีบริษัทไหน อยากจะร่วมลงทุนกับบริษัทที่มีผู้บริหารห่วยแตกแบบพวกคุณหรอก
ไอ้ ไอ้ เดี๋ยวสิไอ้ ไอ้ฟังฉันก่อนสิไอ้ เป็นเพราะพวกเธอแท้ๆเลยอะ